สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ปกครองนะคะ เข้าสู่การประชุมผู้ปกครอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในวันนี้นะคะ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธนะคะ มีเรื่องราวที่จะแจ้งให้กับท่านผู้ปกครองรับทราบ เดี๋ยวก่อนอื่น เราจะมาพบกับท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธนายเดชจงรักพงเผ่า เดี๋ยวเรามาพบกับท่านกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ วันนี้ท่านผอมีอะไรอยากจะบอกกับท่านผู้ปกครองขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ กับสวัสดีผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะครับกับผมนายเดชจงรักพงเผ่าผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุค ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับในการประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้ซึ่งทางโรงเรียนเรามีข้อมูลข่าวสารจะแจ้งให้ท่านทราบ ความคืบหน้าของโรงเรียนนะครับว่ามีการพัฒนาในด้านใดบ้าง นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุณคณะครูทุกคนนะครับที่เตรียมข้อมูลจะ ให้ท่านผู้ปกครองรับทราบนะครับ ขอขอบคุณผู้ปกครอง
ขอขอบคุณท่านผอค่ะ ที่วันนี้นะคะ มาพบปะกับท่านผู้ปกครองค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นหัวหน้านะคะ ฝ่ายต่างๆที่จะมาแจ้งข่าวสารกับท่านผู้ปกครอง เดี๋ยวเราไปพบกับฝ่ายแรกกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ฝ่ายแรกกันเลยค่ะ ก็คือฝ่ายบริหารงานวิชาการค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะ ครูอะตอมนันนิชาดิษพานิชนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ มีเรื่องที่จะแจ้งกับท่านผู้ปกครอง สอง เรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ ในปีนี้นะคะ เรามีการขยายห้องเรียนค่ะ ในระดับชั้นป ห้า นะคะ ตอนนี้เรามีถึง สี่ ห้องเรียนแล้วค่ะ สำหรับการจัดห้องเรียนนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการคละกลุ่มนักเรียนทั้งหมดค่ะ แต่ตั้งแต่ระดับชั้นป สอง นะคะ เป็นต้นไปค่ะ เราจะมีการจัดกลุ่มห้องเรียนนะคะ โดยแบ่งนะคะ ห้องที่หนึ่งจะเป็นห้องกลุ่มเด็กเก่งค่ะ และห้องที่สอง ห้องที่สาม และห้องที่สี่นั้น จะเป็นห้องที่จัดกลุ่มนะคะ เด็กเก่งกลางอ่อนเอาไว้ด้วยกันนะคะ ในส่วนของงานวิชาการนะคะ ต้องขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ให้ช่วยกันระหว่างบ้านและโรงเรียน ที่โรงเรียนนั้นจะมอบความรู้และมอบประสบการณ์ให้กับผู้เรียน ส่วนที่บ้านก็ต้องรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยเน้นย้ำทบทวนการบ้านต่างๆ ให้กับนักเรียน เพื่อเป็นการช่วยกันทั้งสองทาง ผลที่ดีเกิดขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนของเราอย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของการวัดและประเมินผล เดี๋ยวขอเชิญหัวหน้าฝ่ายวัดและประเมินผลเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอรรถพลวุฒิศิวะชาติกุล อยู่งานฝ่ายวัดผลประเมินผลครับ ทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธนะครับ ได้ดำเนินการแนวทางวัดผลประเมินผลนะครับ ตามกระทรวงศึกษาธิการนะ เน้นย้ำนะครับ ให้ผู้ปกครองนะครับ ส่งบุตรหลานของท่านนะครับ เข้าเรียนนะครับ แล้วก็เน้นย้ำให้นักเรียนทุกคนนะครับ ส่งงานของครูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปนัดดาแสวงทศ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบดังนี้ค่ะ หนึ่ง งานธุรการ งานธุรการจะเกี่ยวข้องกับเอกสารด้านการรับย้ายนักเรียน การขอหนังสือรับรองวุฒิการศึกษาต่อ หรือเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับของโรงเรียนค่ะ ผู้ปกครองสามารถมาติดต่อสอบถามได้ในเวลาราชการ หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า แปด เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แปด สามารถติดตามข่าวสารข้อมูลของโรงเรียนได้ทาง เฟซบุ๊ก โรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธค่ะ สอง งานสหกรณ์โรงเรียน ทางโรงเรียนของเราได้จัดจำหน่ายชุดอุปกรณ์การเรียน ชุดพละ และอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับลูกเสือ ทางโรงเรียนของเราได้เปิดจำหน่ายใน สอง ช่วงเวลา คือภาคเช้า เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ช่วงบ่าย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ สาม งานอนามัยโรงเรียน เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนต่างๆ การตรวจสุขภาพประจำปี และการรักษาพยาบาลเบื้องต้นให้แก่นักเรียนค่ะ สี่ งานประกันอุบัติเหตุกลุ่ม ทางโรงเรียนของเราได้จัดทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียนปีการศึกษาละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อนักเรียนหนึ่งคน การคุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ สามแสน บาท และสิทธิการรักษาต่ออุบัติเหตุ ครั้งละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เอกสารสามารถใช้เบิกได้ก็คือ หนึ่ง ใบรับรองแพทย์และใบเสร็จสามารถนำเก็บมาเบิกกับเราได้ค่ะ ห้า งานธนาคารโรงเรียน คือธนาคารที่จัดตั้งขึ้นภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักการออม จะเปิดทำการฝากถอนในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีของทุกวันค่ะ หก งานอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม ทางโรงเรียนของเราได้จัดให้มีการรับประทานอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมให้กับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึง ป หก ค่ะ ทั้งนี้ฝ่ายบริหารงานทั่วไปมีเรื่องจะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบเพียงเท่านี้ ลำดับถัดไปพบกับหัวหน้าฝ่ายอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่าน ผมนายเกรียงไกรมูลเจตา หัวหน้าฝ่ายอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การประชุมผู้ปกครอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในส่วนของงานอาคารสถานที่นะครับต้องขอความร่วมมือกับผู้ปกครองทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับที่ท่านให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนนะครับตั้งแต่ เริ่มของงานจราจรหน้าโรงเรียนนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ครูเวรนะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ในการดูแลบุตรหลานท่านตั้งแต่หน้าโรงเรียนนะครับ จนถึงส่งถึงในโรงเรียนเลยนะครับและบริเวณนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราให้บริการท่านก็คือเรื่องของ จุดรับส่งนักเรียนนะครับในช่วงเวลาปกติ นะครับท่านสามารถส่งบุตรหลานของท่านบริเวณนี้ได้จอดรถยนต์ติดต่อราชการได้มีที่จอดมอเตอร์ไซค์บริการนะครับในกรณีที่ฝนตกนะครับท่านสามารถนำรถจักรยานยนต์ รถยนต์เข้าไปส่งบุตรหลานท่านในโรงเรียนได้แต่ขอความร่วมมือเรื่องของการขับขี่นะครับอย่าขับเร็วนะครับเพราะว่าเรามีนักเรียนเยอะมากนะครับทั้งนี้เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเรียนเป็นหลักด้วยนะครับซึ่งผมก็หวังว่า สิ่งต่างๆที่โรงเรียนเราสร้างขึ้นมานั้นนะครับจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับท่านได้สิ่งไหนที่มีข้อบกพร่องนะครับเรายินดีรับฟังข้อคิดเห็นจากท่าน ครับในส่วนของงานปรับปรุงอาคารสถานที่นะครับปีนี้ผมมีความยินดีที่จะแจ้งให้กับทุกท่านทราบว่าเรามีห้องประชุมใหม่นะครับชื่อห้องประชุมว่าห้องสิริขจรนะครับ โดยใช้งบประมาณเงินสะสมของโรงเรียนในการสร้างนะครับเพื่อรองรับการให้บริการกับนักเรียนนะครับผู้ปกครองชุมชนนะครับสามารถมาใช้บริการนะครับท่านจะติดต่องานอะไรต่างๆหลายๆท่านผู้ปกครองหลายท่านได้เคยมาใช้แล้วนะครับในช่วงของการรายงานตัวนักเรียนทั้งสามระดับนะครับก็ เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับที่อยู่ข้างใน ติดแอร์อย่างดีนะครับมีเครื่องเสียงมีระบบโปรเจคเตอร์อะไรทุกอย่าง ครบพร้อมนะครับก็เดี๋ยวเชิญท่านเข้าไปชมข้างในครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมการประชุมผู้ปกครองในปีการศึกษานี้ ลำดับต่อไปขอเชิญพบกับหัวหน้าฝ่ายปกครองและสัมพันธ์ชุมชนเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับในการประชุมผู้ปกครองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับผมนายอภิสิทธิ์สมฤทธิ์นะครับหรือครูนิวนะครับดูแลในเรื่องของงานปกครองและสัมพันธ์ชุมชนนะครับซึ่งงานปกครองและสัมพันธ์ชุมชนของเรานะครับมีคุณครูฝ่ายปกครองที่แบ่งหน้าที่การรับผิดชอบดังนี้นะครับ หนึ่งในระดับประถมต้นนะครับมีคุณครูมนฤดีสร้อยสลับนะครับดูแลในเรื่องของงานระเบียบวินัยสอง ในระดับประถมปลายนะครับป สี่ จนถึงป หก นะครับมีคุณครูกิติการไพบูลย์เกษมนะครับที่ดูแลเรื่องงานระเบียบวินัยในส่วนของมัธยมนะครับมีผมคุณครูอภิสิทธิ์สมฤทธิ์และคุณครูกิติการไพบูลย์เกษมนะครับดูแลในเรื่องของระเบียบวินัยในเรื่องของระเบียบวินัยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ทางฝ่ายปกครองนะครับใคร่ขอความอนุเคราะห์นะครับจากท่านผู้ปกครองนะครับทุกท่านนะครับช่วยกวดขันวินัยนะครับในเรื่องของระเบียบในเรื่องของเครื่องแต่งกายรวมไปจนถึงเรื่องสารเสพติดต่างๆนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะได้ชี้แจงให้ท่านผู้ปกครองทราบดังนี้นะครับในเรื่องของการรับส่งนะครับในช่วงเช้าของเด็กนักเรียนนะครับผู้ปกครองจะเห็นว่าโรงเรียนของเรามีลานรับส่งนะครับ เด็กนักเรียนนะครับในช่วงเช้านะครับเด็กนักเรียนควรมาถึงโรงเรียนไม่เกิน เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีส่วนเวลารับนะครับก็มารับ ผู้ปกครองสามารถจอดตรงลานจอดรถตรงนี้ได้นะครับในส่วนของน้องอนุบาลนะครับประถมหนึ่ง สอง สามนะครับป สี่ ป ห้า ป หก และมัธยมก็อยู่ตามที่ครูประจำชั้นจะเป็นผู้แจ้งนะครับหลักๆแล้วก็ไม่เกินบ่ายสามโมงครึ่งหรือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับในส่วนของเรื่องงานระเบียบวินัยนะครับที่ทางฝ่ายปกครองใคร่ขอนะครับขอความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเรื่องที่หนึ่งเลยคือเรื่องของสารเสพติดนะครับยกตัวอย่างเช่นบุหรี่ไฟฟ้านะครับในเรื่องของสารเสพติดทุกประเภทอาวุธต่างๆนะครับรวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์หรือโทรศัพท์มือถือเครื่องมือสื่อสารต่างๆนะครับทางโรงเรียนยังไม่อนุญาตให้นำมาโรงเรียนได้นะครับจึงให้ขอความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนะครับทุกท่านนะครับช่วยตรวจกระเป๋านะครับสัมภาระของนักเรียนก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับเพื่อเป็นการคัดกรองนะครับเพื่อเป็นการสกรีนให้กับทางฝ่ายปกครองของเราด้วยนะครับในส่วนของฝ่ายปกครองนะครับมีห้องฝ่ายปกครองอยู่ด้านหน้าโรงเรียนนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับหากผู้ปกครองนะครับต้องการที่จะ ให้คำปรึกษาหรือข้อเสนอแนะในการพัฒนาในเรื่องของระเบียบวินัยของโรงเรียนนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับใน ครับในส่วนของทรงผมนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธนะครับก็มีอยู่ทั้งหมดสองทรงด้วยกันนะครับสำหรับนักเรียนชายนะครับทรงที่หนึ่งก็คือทรงนักเรียนนะครับทรงที่สองก็คือรองทรงสูงนะครับส่วนทรงผมนักเรียนหญิงนะครับก็เป็นมัดรวบตึงนะครับผูกด้วยริบบิ้นสีน้ำเงินนะครับเก็บหน้าม้าให้เรียบร้อยนักเรียนหญิงไม่แต่งหน้านะครับจนเกินความเหมาะสมนะครับในส่วนของเครื่องแบบลูกเสือและเนตรนารียังเป็นไปตามปกติตามระเบียบของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้หนังสือการประกาศจากกระทรวง มหาดไทยนะครับ ครับในส่วนของฝ่ายปกครองนะครับก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์ในการประชุมผู้ปกครองในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียงเท่านี้นะครับในลำดับต่อไปนะครับขอเชิญพบกับ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณเชิญได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิริยาดิตเหมือน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ดูแลในส่วนของงบประมาณของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธที่ได้รับจัดสรรจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นค่ะ มีการจัดสรรงบประมาณดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่าอุปกรณ์การเรียน สอง ค่าหนังสือเรียนที่ได้ดำเนินการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สาม ค่าเครื่องแบบนักเรียนอยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานค่ะ สุดท้ายนี้ทางฝ่ายบริหารงานงบประมาณมีเรื่องแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพบกับหัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคลค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสธิดาสุขตาม หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานบุคคล มีเรื่องแจ้งให้ผู้ปกครองทราบดังต่อไปนี้ค่ะ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธมีบุคลากรทั้งหมด ห้าสิบสาม ท่าน ประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวนหนึ่งท่าน พนักงานครูจำนวน สามสิบแปด ท่าน ผู้ดูแลเด็กจำนวน หก ท่าน พนักงานธุรการการเงินและบัญชีจำนวน สาม ท่าน พนักงานขับรถจำนวน หนึ่ง ท่าน พนักงานจ้างเหมาจำนวน ห้า ท่าน และพนักงานรักษาความปลอดภัยจำนวน หนึ่ง ท่าน ทั้งนี้บุคลากรทุกท่านสามารถปฏิบัติหน้าที่ดูแลบุตรหลานของท่านได้เป็นอย่างดี ขอให้ผู้ปกครองไว้วางใจได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะที่สละเวลาในการประชุมผู้ปกครองต่อไปจะขอเชิญท่านผู้ปกครองนะคะพบกับคุณครูในแต่ละระดับชั้นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ